โอ้เป็นไงฮะแต่
ค่ะ
อืม
คนบอกว่าเขาเปิดธุรกิจเราไม่ไปเลย
อืมล่าสุด
เอ่อก็อย่างที่บอกไปนะคะเราเราไม่ทราบ
อืม อืม
แล้ววันนั้นพอดีก็ติดงานด้วยมีถ่ายรายการด้วยล่ะค่ะ
พอเป็นอย่างนี้ทุกคนเลยคิดว่าแสดงว่า
จบไม่ดี
จบไม่ดีแน่ๆเออ
ก็ยังคุยกันอยู่นะ คือหลังจากที่เราทราบข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เราก็เอ่อส่งไลน์ไปแสดงความยินดีกับเขา แล้วพอดีเขาเข้าโรงพยาบาลด้วย เราเราก็ไม่ทราบ จนกระทั่งเนี่ยมีนักข่าวมาบอก มีนักข่าวมาถามเราก็เลยเพิ่งรู้อะไรก็เลยอ่ะพอดีประจวบเหมาะก็ส่งไปเออยินดีด้วยนะ แล้วก็หายป่วยไวๆอะไรอย่างเงี้ย ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วก็นัดเจอกันหน่อยโหยังมากินข้าวอยู่เลยค่ะ
เปิดธุรกิจใหญ่โตขนาดนี้เขาไม่ได้ชวนเราเลยเหรอ
แต่เหมือน
อย่างที่มดบอกค่ะมดมดไม่ทราบค่ะ
อืม
เหมือนเหมือนโฟเขาบอกว่าเหมือนมีแบบชวนในไลน์กรุ๊ปอะไรอย่างนี้เราไม่ไม่เห็น
เขาไม่ชวนแบบ
อืมไม่มีนะคะ
ไม่รู้
ไม่มีค่ะ
ส่วนตัวแบบพอหลังงานมีไปคุยกับเขาไหม
ก็อย่างที่บอกค่ะ แค่ไลน์ไปแสดงความยินดีกับเขาเลยค่ะ เพราะว่า
อืม
เรามองว่ามันเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากกว่าแล้วเนาะเพราะว่าคือเราก็เห็นว่าเขาก็ตั้งใจทำธุรกิจตัวนี้มาก็สักระยะหนึ่งแล้ว แล้วเขาก็เป็นคนที่ทุ่มเทมากๆ เราเห็นมาตั้งแต่ตอนที่เรายังอยู่ด้วยกันนะคะยังไปทัวร์คอนเสิร์ตด้วยกันหรืออะไรด้วยกันเราก็เห็นว่าเขาแบบเอ้ยมดไอ้นี่ดีไหมนี่เขายังมาขอความเห็นเราอยู่เลย เราก็เห็นแล้วพอเขามีงานจัดงานเป็นเจ้างานเองเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเออเราดีใจแทนเขานะเขามาถึงได้ขนาดนี้เนี่ยเขาเก่งมากๆ
แล้วตอนนี้ความสัมพันธ์คือยังอยู่ในรูปแบบเดิมไหมครับเป็นเพื่อนเหมือนเดิม
ยังอยู่ในรูปแบบเดิมค่ะอย่างที่บอกค่ะ ก็ยังมีการพูดคุยกันอยู่ค่ะ
อืม
คนมองว่าเราฉายหนังคนละม้วนนะคะ เพราะว่าอย่างล่าสุดอย่างธุรกิจอย่างเงี้ยพี่โฟก็ยืนยันว่าเขาส่งไลน์ไปบอก
อืม ใช่
อืม
อืมก็อย่างที่มดบอกละค่ะ เราก็เราก็มีอะไรเราก็พูดความจริงอยู่แล้วแล้วเนาะ
อืม
เขาพูดมาแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงเหรอครับแบบส่งไลน์ไปบอกแต่ในขณะที่เราเราไม่รู้เลยว่าเขามีธุรกิจจะเปิดตัว
อาจจะเป็นเพราะว่าเขายุ่งด้วยล่ะค่ะ อย่างที่บอกว่าเขาเป็นเจ้างานแล้วเนาะเขาเป็นคนที่จัดงานเองเขาต้องดูแลเกือบทุกอย่าง ผลิตภัณฑ์ด้วยตัวงานด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วย เพราะฉะนั้นบอกว่าเขาคงยุ่งอะล่ะค่ะ เราเราก็เลยไม่ได้อะไรมาก
กลัวแบบกระแสจะตามมาหรือแบบไม่จบสักทีไหมครับกับเรื่องนี้หรือยังไง
อุ้ยมันมาแต่อัลบั้มแรกแล้วมั้งกระแสแบบเนี้ยชินเถอะ
เออ เบื่อไหมอะมดคุณมองบอกว่าเอ้ยเราสองคนมีปัญหากันแล้วก็โยงเข้าหากันหาโยงเรื่องข่าวตลอดเวลา
อย่างที่บอกละค่ะ เราก็ตอบเรื่องนี้มาตั้งแต่อัลบั้มแรกแล้วอะแล้วเราก็ตอบคำถามเนี้ยมาทุกอัลบั้มแล้วก็ทุกงานที่ที่เจอสื่ออย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมดเลยไม่ได้ถือสาอะไรค่ะ
อืม
ก็เอาเป็นว่าถามมาแล้วก็ตอบ แล้วเราก็ตอบในความเป็นจริงตลอดว่ามันก็ไม่ได้มีอะไร คือหลังจากที่เรารู้ข่าวเราก็ส่งไลน์ไปแสดงความยินดี อืม
จะมีโอกาสแบบร่วมงานกันสยบข่าวเกาเหลาอะไรอย่างงี้ไหม
อันนี้เป็นเรื่องของอนาคตค่ะ ตัวเราเองก็ไม่ทราบเลยเนาะ เพราะว่าเราก็มีอะไรงานเราก็ผ่านทางสังกัดอยู่แล้วค่ะ สังกัดก็เป็นคนดูแลงานให้อยู่แล้วค่ะ
แล้วเราสองคนแบบอยากจะจะกลับมาร่วมงานกันไหมครับ
มันก็มีคิดถึงแหละเนาะเราก็มีคิดถึงแหละ
อืม
เพราะว่าเราก็ทำงานด้วยกันมาตั้งสิบกว่าปีอะเนาะ
อืม
มันก็ต้องมีความรู้สึกที่ว่าแบบ เออถ้าเกิดเราได้กลับมาร้องเพลงด้วยกันอีกทีก็อยู่บนคอนเสิร์ตอยู่บนเวทีด้วยกันอีกทีก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าสนุกดีแล้วก็เป็นอะไรที่ เป็นความทรงจำที่ดีอีกความทรงจำเหมือนกันค่ะ
อย่างซิงเกิลใหม่ของเรานี่เขามีมาถามอะไรบ้างไหมคะมาให้กำลังใจอะไรบ้างไหม
ยังไม่ได้คุยถึงเรื่องนี้เลยค่ะ
อืมส่วนใหญ่คุยเรื่องอะไรกันอะ
ก็เรื่องปกตินะกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยบอกเอ้ยเจอกันมานะกินข้าวกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตามภาษาคนที่สนิทกัน
อืม
พี่น้องกัน
เวลานัดนัดกันนี่ส่วนใหญ่จะจะได้เจอกันไหมฮะหรือว่านัดแล้วว่าไม่ได้เจอกันเลยเป็นนัดล่มทุกทีอะไรอย่างเงี้ย
ก็คงเป็นนักลงมือละ <laughs> แต่คนต่างยุ่งอะเนาะอย่างที่บอกเขาก็มีทำธุรกิจเปิดร้านดอกไม้ด้วยมีเปกันแดดด้วยเขาก็ยุ่งของเขาแหละเราก็มีงานทำของเรามีถ่ายละครมีถ่ายรายการถ่ายนู่นถ่ายนั่นถ่ายนี่จะหาเวลาลงตัวมันก็ยากอะเนาะ
อืม
อืม
ทำเรื่อง
อัปเดตเรื่องการไปเสริมหน้าอกดีกว่านี่ว่าเออมีคนไปเสริมมาหรือเปล่า
หืม ดันค่ะ เห็นอย่างนี้เนี่ยคือดันล้วนๆเลยนะคะ
เออคือจริงๆเราตั้งใจอยากจะทำหรือเปล่าคะ
อยากทำไหม
คือตั้งแต่แรกอะเราเราเฉยๆ
อืมอืม
เฉยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยจนกระทั่งแบบมีคนมาแซวอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบพูดแบบ
เฮ้ยตลก
พูดไปอะพูดไปว่าแบบเออทำก็ได้คือไม่ได้คิดอะไรมากอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนก็ลองไปแซวๆคุณพ่อเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อเขาก็ไม่ให้แล้วก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยไม่ได้เป็นเอาจริงๆมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่สำหรับมดอะ
เออ อ่า เออเออเออ
อืมอันนี้อาจเป็นแบบเพราะกระแสจากถ่ายแบบด้วยหรือเปล่าเหมือนคนแบบว่าไม่อึมพออะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่า
ก็มีเท่านี้แหละค่ะ ทำอะไรไม่ได้มีเท่านี้แหละค่ะถ้าอยากให้มีเยอะกว่านี้ก็คงต้องรีทัชเพิ่มอะค่ะ
feedback ถ่ายแบบเป็นยังไงบ้างครับผมกับเรื่องนี้
ก็ดีค่ะก็ดีค่ะเหมือน หลายคนเขาก็เซอร์ไพรส์ดีเนาะหลายคนเขาก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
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 จะมีโอกาสแบบกว่านี้ไหมครับผม
อุ้ยจะกว่านี้อีกเหรอ จะให้ไปกว่านี้อีกเหรอ แล้วแต่แล้วแต่งานอย่างที่บอกคืองานทุกงานเราผ่านสังกัดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคือทางสังกัดเขาจะเป็นคนสกรีนให้อยู่แล้วว่างานไหนเหมาะกับเรางานไหนอุ้ยอันนี้อาจจะมากไปหรือเอ้ยมันได้กว่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูที่งานเนื้องานไปคือเราไม่ได้ที่แค่ว่าโอเคฉันได้ในงานนี้นะฉันก็จะทำให้มันเต็มที่แค่นั้นเอง
อืม อืม อ่า จริงๆไอ้งานล่าสุดอะค่ะคุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างก็น่าจะห่วง
เขาก็ไม่ได้ว่าคืออย่างคุณแม่อย่างเงี้ยเขาไปถ่ายด้วยอยู่แล้ว
อ่า
อืม
เขาไปถ่ายด้วยคือก็เลยไม่ได้แบบอะไรมากคุณพ่อเขาก็ทราบเพราะว่าคุณแม่ก็จะบอกว่าเออเดี๋ยวน้องไปถ่ายนี่นะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืมแต่ถ้ามีเล่มต่อไปติดต่อมาตอนนี้คือเราก็
อืม อาจจะ
say yes แล้วใช่ไหม
ก็อย่างที่บอกละค่ะลองติดต่อผ่านทางสังกัดมาละกันผ่านช่องแปดมาละกันค่ะแล้วก็ อย่าให้ทางช่องเนี่ยเขาพิจารณาเอานะว่าโอเคไหมได้ไหมถ้าคอนเซ็ปต์ได้ก็อ่ะเจอกัน
ถ้างานหน้าต้องแบบอึมมากกว่านี้เป็นงานชิ้นงานที่ผู้ใหญ่มาแบบต้องอึมกว่านี้เราต้องต้องดันหรือต้องไปทำไหมคราวเนี้ย
ดันเลยไหมคะ ดับเบิลดัน
คงต้องไปซื้อซิลิโคนที่มีอยู่ทั้งหมดแล้วก็ยัดไปให้หมดเลยค่ะ บามีบามีแค่นี้จริงๆ
ยืนยัน
จริงๆยังไง
ก็ต้อง
ไม่คิดไม่คิดจะทำ
เราก็จะไม่ทำเนาะ
ไม่อะมันเป็นเรื่องใหญ่เกินไปอะ
เออ
กลัวด้วยป่ะคะจริงๆอะ
ขั้นตอนการดูแลมันค่อนข้างเยอะอะ
เออ
เท่าที่เรารู้นะเท่าที่เรารู้คือขั้นตอนการดูแลมันค่อนข้างเยอะมันต้องอุ้ยหลายยามเกินไปอะคือเราก็
เออเออ
ก็กลัวนิดนึงอะ
แค่นี้ก็เซ็กซี่แล้วเนาะ
เอาเอาเท่าที่มีแล้วค่ะยังไงก็ดันเอาหรือตัวช่วยเอาหรือถ้าถ่ายแบบก็
เออ เออ
Photoshop ช่วยเถอะค่ะ
อย่างถ่ายแบบล่าสุดหวานใจว่าไงบ้าง
ไม่ได้ว่าไงค่ะ
เขาชมไหมเขาสวย
เดี๋ยวนะเป็นหวานใจตอนไหน
อ้าวพี่หนุ่มคนสนิทอ่า
อ่า
ปิดไฟใส่ทำไม
เออ
เออ
พี่ๆคงแบบค่ะ
<laughs> เขาว่าไงบ้างมีชมมีแซวไหมคะ
ก็ไม่ได้ว่าไงค่ะ คือเขาก็ทราบอยู่แล้วว่าเราตอนที่เราไปถ่ายเราก็บอกเขาอยู่แล้วว่าเออเดี๋ยวมีไปถ่ายนี่นะอะไรอย่างเงี้ย
อืมมีเหมาแผงเลยปะคะเล่มนั้น
เขาไม่ได้ซื้อ เขาไม่ได้ซื้อ
เรามีส่งรูปอะไรให้ดูบ้างไหม
มีค่ะ มีตอนที่ตอนที่หนังสือวางแล้วนะ
เออ
เราก็ถ่ายรูปให้เขาดูบอกออกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อ๋ออ๋อโอเคโอเคอะไรอย่างเงี้ย
มีแซวๆซูมๆไหม
จริงๆแล้วเขาก็บอกว่านมนั้นได้แต่ใดมา
จริงเหรอ
แล้วเราแล้วเราแล้วเราก็เลยบอกว่าทีมงานคงจัดให้อย่างหนักหน่วง
เออจริงๆคะตอนนี้พัฒนาเป็นหวานใจได้หรือยังแต่หนุ่มคนสนิท
ก็ ต้อง ใช้เวลาก่อนค่ะขอขอใช้เวลาก่อนไม่อยากที่จะเร่งรีบ
อืม
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆเรียนรู้กันดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันก็ยังมีบางจุดที่ ต้องปรับกันอีกอะค่ะ ต้องปรับกันอีกก็อยากค่อยๆเป็นค่อยๆไป
แล้วตอนนี้ศึกษามากี่กี่กี่เดือนแล้วคะ
กี่เดือนยังไง
เกือบปีแล้วนะ
เกือบปีแล้ว
เปิดตัวกับสื่อเมื่อไหร่ดีคะ
ปีแล้วนะ โอ้ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปก่อน
อ่า
เจอแล้วค่ะ เวลาเขามารับอะไรอย่างเงี้ยก็เขาจะมารับที่บ้าน ปกติคือถ้าเกิดจะมารับเขาก็จะโทรบอกคุณแม่อยู่แล้วค่ะ
ตลอดระยะเวลาปีนึงเขาพิสูจน์อะไรให้เราเห็นไหมว่าเราเอ้ยโอเค
สม่ำเสมอไหมดีขึ้นไหมยังไง
มันคง
เขาเป็นคนน่ารักค่ะ
เออ
มีอะไรที่เขาทำให้เรารู้สึกรู้สึกว่าคนนี้ใช่
ค่ะ ค่ะไม่เอาเขิน ค่ะ
โอเคเอาพอ
ขอบคุณค่ะ